ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเสียงจากสายลม Special ทางสถานีวิทยุ 1 ปนสายลม FM 98.5 MHz นะครับ ของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ นะครับ วันนี้เนี่ยเสียงจากสายลม Special ก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังในปีใหม่ฟ้าใหม่นะครับดำเนินรายการโดยพิธีกรทั้ง 3 ท่านเช่นเคยนะครับซ้ายมือผมครับคุณทศพลนวลศรีหรือคุณก๊อฟครับ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับท่านผู้ฟังครับ
ครับและต่อมาครับคุณทรงธรรมบัวลอยนะครับผมหรือคุณอ้ำครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านครับ
ครับแล้วก็ผมบก.โปสุวชัยลีสุจริตกุลบรรณาธิการจากนิตยสาร Windows IT Pro ก็สวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทั้งสองท่านครับผม
ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ก๊อฟพี่โป
ครับเป็นไงบ้างครับไปไหนกันมาเอ่ยปีใหม่
ครับผม ปีใหม่เนี่ย
ของฝากก่อนเลยพี่ถามก่อนเลยไม่เอาของฝาก
ออกของฝากนี่ต้องรอหน่อย
ทำไมครับ
เพราะพี่ฝากไง
โอ้
ฝากคนอื่นมา
ไม่ได้ขอเลย
อ๋อยังไม่มานะ
เออถ้าพี่จะเอาของขวัญเนี่ยได้เลยไงพี่เอาของฝาก
ครับ โอ้โหของฝากของขวัญเอาของขวัญมาเลยแล้วกันนะ
เออ อ่ะของขวัญ
ฮะ
ปึ๊บช้าไปแล้ว
ครับไปแล้วนะ
อ่า
ครับ
หมดละ
หมดมุกแล้ว
ถือว่าพลาดไปแล้วอ่ะไปไหนมาครับ
อืม
ไปเกาะช้างมาครับ
ทำไมเกาะช้างช้างตัวใหญ่มากเกาะเขาไหวเหรอ
ครับ ไม่ใช่ครับก็ไปพักผ่อนแล้วก็พอดีพี่สาวเป็นผู้จัดการรีสอร์ทอยู่ที่นั่น
อ๋อเหรอ
โอ้โห
โอ้โห มีตั๋วฟรีป่ะครับ
ก็ผมก็ไปนอนฟรีนะครับกินนอนฟรี
โอ้โห
อืมเป็น
ก็คือไปช่วยงานเขานั่นแหละครับเพราะว่าช่วงปีใหม่นั้นก็บ้านเราเป็นเมืองท่องเที่ยวครับก็ต่างชาติเยอะ
ครับผม คุณอ้ำเกิดที่นั่นมา
เปล่าครับผมเกิดที่กรุงเทพ
เกิดที่กรุงเทพเราไปโตที่นั่นแล้วกลับมากรุงเทพอีกที
ครับ เปล่า โตที่กรุงเทพเลยนะครับ
<laughs> พูดทำไมแล้วบอก
คือไม่ได้เกี่ยว อะไรกับเกาะช้าง
ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเกาะช้างแต่คือพี่สาวเขาไปเป็นผู้จัดการ
แล้ว อ๋อพูด
การ
รีสอร์ท
ซะผมงงเลยทำไมเขาพูดถึงเกาะช้างบ่อยนะ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าท่านผู้ฟังเนี่ยอยากจะไปเที่ยว
อืม
ครับ
บรรยากาศดีไหม
ดีครับแล้วก็เป็นอะไรที่ทะเลหน้าหนาวใช่ว่าไม่น่าสนใจ
ครับ
อืม
มันก็ยังเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ครับ
ครับที่สวยงามแล้วก็น่าที่จะไปครับ
แล้วเห็นบอกว่า
ชื่อ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
Nature Beach Resort ครับ
เขาบอกว่าเป็นเกาะช้างเนี่ยเป็นอันดับ2ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศไทยเลย
อืม
ใช่ครับ
อืม
นะครับอันดับแรกนี่เป็นที่ไหนเนี่ย
แล้ว อ๋อเกาะ
สุราษฎร์เอ้ยสมุยปะครับ
ภูเก็ต
เอาภูเก็ตเออเกาะภูเก็ต
เกาะกระทะ
เกาะกระทะ
เพราะว่าเราต้องทอดช้างได้ไง
มันเกี่ยวไหม
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ข่าวครับภูเก็ต
มึงไม่หาพาเพื่อนเก่งแล้ว
งงเลย อ๋อคือเกาะช้างเนี่ยเป็น
คือไม่ได้ตอนแรกกำลังคิดสัตว์ที่มันใหญ่กว่าช้างไงอ๋อ
อ๋อครับ
ครับผม
มันไม่มีไงจะเกาะไดโนเสาร์ก็เกรงใจเออวันหลังจะเกาะไดโนเสาร์ดีกว่า
เกาะไดโนเสาร์
ฮะ
ก็พาพี่ไปไกลมากนะฮะเพราะคุยเกาะช้างเนี่ยนะ
อ่าโอเค
ฮะ
ครับเขาว่าเป็นอันดับ2 และอันดับ 1
อ่าแล้วเกาะอันดับหนึ่งเป็น
ภูเก็ต
ภูเก็ตใช่ไหมหรือว่าเป็นเสม็ดไม่รู้
ภูเก็ต ภูเก็ตภูเก็ต
ภูเก็ตใช่ไหมครับผมจำไม่ได้
เสม็ดต้องเสร็จทุกราย
โอ้โหเสม็ดนะครับไม่ได้เคยไปนานละเสม็ด
ฮะ
อืม
แล้วเป็นไงฮะไปปีใหม่ไปไหนมา
โอ้ผมเที่ยวไกลมากเลยพี่
ที่ไหนครับ
สยามพารากอน เซ็นทรัลเวิลด์
อุ้ยช่วงนั้นมีเขาดาวด้วยนี่
ครับ ก็แน่นนะคนเอียด
ครับ
คนแน่นอยู่แล้วฮะแต่ว่าผมไปที่คนไม่เยอะ
ครับผม อืม
คือเวลาเราไปเนี่ยเราก็ไปแบบเที่ยวสนุกสนุกแล้วก็ ถ่ายรูปมานิดหน่อย
เขาดาวเปล่า
ไม่เขาพี่เขาดาวที่บ้านนี่ว่า
อ๋อเหรอครับ โอ้โหพี่นี่
เพราะว่าเราเมาไม่ขับไง
อ๋อ
อ๋อดีแล้วครับ
นี่เขาดาวป่ะครับ
เขาดาวครับ
ผมนี่เขาดาวเราผ่อนเลยครับ
ฮะ
เขาดาวเราผ่อน
เขาดาวรอผ่อนอ๋อเขาดาวให้เราผ่อน
เขาดาวแล้วเราผ่อนไง
โอ้โหมุก
เออ
โอ้โห
นี้
อ๋อโอ้ย
ยืมไปใช้หน่อยนะ
โอเคครับยืมได้ยืมเพราะว่าเขาว่าช่วงนั้นเนี่ยอ๋อก็คือไปนี่มาใช่ไหมไปร่วมนับถอยหลังมาด้วยใช่ไหมแต่ที่บ้านใช่ไหมครับ
เดี๋ยว แต่ว่าใช้ปีหน้านะ อ่า รับตัวหลัง กลับที่บ้านครับ
อืม
แต่ช่วงนี้ปีชงนะระวังนะ
อร่อยไหม
มันชงแก่ไปหน่อย
โอ้โห
เด็กเสิร์ฟไม่ค่อยน่ารักเลยก็
ไม่ค่อยรู้ใจเลยใช่ไหม
เลยรีบกลับบ้านเห็นไหม
ก็ชงเองซะดิ
ชงเองเลยก็กลับมาชงที่บ้าน
ทำไมอ่ะปีชง
ชง
แสดงว่าไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีไปทักเพื่อนแล้วเพื่อนโกรธ
ทำไมอะครับไปทักยังไงไปทักเขานิสัยไม่ดีเปล่า
ก็ เปล่า
ไม่หล่อขึ้นไม่สวยขึ้นอะไรเปล่า
ไม่ใช่ผมไม่ทักก็เอิญไม่เจอกันนานเพื่อนผู้หญิง
ยังไงครับ อืมอ๋อเหรอ
แล้วก็บอกก็ทักก็อยากจะให้เขาปลื้มอ่ะ
อ่
เฮ้ย
อ่า
า
เธอยังดูดีนี่ไม่เจอกันนานสวยไม่ส่างเลย
โอ้โหก็ชมก็ถูกต้องแล้วนี่ครับ
เออก็ถูกเนี่ยสวยไม่ส่าง
เออถูกแต่เขาโกรธผมอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
เขาก็ถามต่อจริงเหรอก็ใช่ผมก็เลยบอกจริงดิถ้า ส่างแล้วมันจะไม่สวย
โอ้โห
สมควรแล้วพี่
โกรธผมทำไมอ่ะพี่
คุณอาจจะโดนขวาตายซ้ายสลบได้นะไปชมอย่างนั้นผู้หญิงเขาต้องชมว่าสวย
เออ อ๋อเหรอ
อ่า
นะเป็นเพศที่เราต้องชม
ผมเป็นคนพูดตรงอ่ะ
ครับ
อือหือตรงไปก็ไม่ดีนักนะ
อ่า
ดีนะแฟนเขาไม่มาโกรธคุณด้วยเนี่ย
เออวันหลังผม ก็ไม่โกรธหรอกครับต่อยเลย
อ๋อคนที่ต่อยคือแฟนอ๋อเนี่ยปีชงปีชงนะครับ
ไปชงเลย
ชง
ก็บางคนยังถือนะเรื่องนี้
แล้วคุณ ถือครับผมหนักนะ
ผม เลยไม่กล้าเลย
เออ
ต่อไปผมจะบอกสวยไม่เมาเว้ย
สวยไม่เมา
ก็คือต้องสวยตอนไม่เมาไง
ต้องไม่เมานะ
อืม
อืม
เออดีมากแล้วนี่ชงมาครับ
ปีนี้ก็เห็นที่บ้านทักไปเหมือนกันว่าชง
อืม
ครับ
ชง
ครับ
ก็จะไปไหว้พระ
อะไรบ้างครับชาอูหลง
ชาโอติน
เปล่าครับหมายถึงว่า ดวงไม่เข้ากับ
ดวงไม่เข้านะ
ปีใช่ต้องไป
อือหือ
นี่ขนาดเราบอกว่าเป็นคนไอทีแล้วยังเ
ไหว้พระ
ครับผม
ราต้องฟังเหมือนกันนะ
ก็ต้องนิดนึง
ครับก็มีบ้างนะแต่ว่าความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ
อืม
ฮะ
ครับก็ขึ้นวิจารณญาณในการรับฟังด้วย
ฮะ รับฟังแต่จริง
ใช่เพราะ
นะครับ
การไหว้พระก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ครับผม
ครับถึงจะชงไม่ชงก็ไปไหว้พระเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
ทำไปเล่นไปผมไหว้พระข้ามปีนะพี่
อืมดีครับ ครับจริงป่ะ
จริง
ครับ
อือหือ
เพราะตอนเที่ยงคืนผมไหว้พระ
ครับแล้ว
ก็ข้ามปีพอดี
พอตี พอเที่ยงคืน เที่ยงคืนเป๊ะใช่ไหม
ครับ
ฮะ
พอเที่ยงคืน2 นาที
อือหือ
มันก็ข้ามปีพอดี
โอ้โหคุณก๊อฟคุณเป็นคนที่มีจิตใจทาง
ครับ ธรรมะธรรมโมมาก
พุทธศาสนิกชนอย่างแรงกล้าจริงๆนะผม
จริงๆใช่ไหม
ครับ
ยอมรับเลย
นับถือนับถือ
อ่า
นะครับผมก็เป็นเรื่องของปีใหม่ไปก็คุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าท่านไหนไปไหนมาก็มาแชร์กันใน Facebook เนาะ
ครับ
ว่าโอเคฉันไปนี่มา
เราให้เราฟังนิดนึง
อ่า
ไปเชียงใหม่ไปเชียงรายนะครับไปพะเยาไปน่านไปนู่นไปเนี่ยนะมาเล่า
ฮะ
อ่า
เอารูปสวยๆมาฝากไว้ในแฟนเพจได้ครับ
ให้ฟัง ได้เลยครับใครมีรูปสวยๆเดี๋ยวเราจะแจกของรางวัล
ใช่
อ่าครับ
เอางี้ดีกว่า
ครับผม
นะครับผม
เอาละมาคุยกันเรื่องที่เป็นการเป็นงานสักนิดนึงดีกว่า
เป็นการเป็นงานครับผม
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ฟังบอกว่ารายการนี้จะไร้สาระไป
ครับผม
ไปไหน
<laughs>
ครับผม
มีข่าวอะไรมาอัปเดตไหมครับ
ก็ช่วงนี้นะครับอย่างเช่นเคยนะครับก็เรียกได้ว่าคูปองดิจิตอล
ครับ
นะก็ขยายเฟส2กันแล้ว
ใช่ใช่
ฮะ
นะครับ
เป็นข่าวที่เราต้องเตรียมเรื่อง
ต้องรีบอัปเดต
ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหไปดูกันเลยถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยยังไม่มี
อัปเดต อืม
คูปองดิจิตอลนะครับหรือว่าอาจจะตกหล่น
หรือ ครับ ใช่
ทางด้านของทางกสทช.เนี่ยนะครับก็พิมพ์เข้าไปนะครับที่ ntbc.go.th นะครับ
อืม
ก็ไปดูซิว่าทะเบียนบ้านของท่านเนี่ยอาจจะตกหล่นใช่ไหมบาง
อ่าฮะ
อ่า
คนตอนนี้เอ๊ะคูปองไปไหนหรืออะไรยังไง
กังวลใจร้อนใจ
มันอยู่ตรงไหนเราเอาทะเบียนบ้านของเราเนี่ยเลขบ้านรหัสบ้าน11หลักพิมพ์เข้าไปในนี้
ครับ
อืม
อย่างเช่นของก๊อฟเบอร์อะไรนะ
จำไม่ได้ครับพี่
จำไม่ได้ทำไมคุณจำรหัสบ้านตัวเองไม่ได้นะ
ไม่จำไม่ได้ครับพี่เพราะว่าผมส่วนมากเนี่ยผมไม่ได้เคยจำอะไรเกี่ยวกับที่บ้านเลย
ครับ โอ้โหเป็นคนที่
ผมต้องเป็นจำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆ
ใหม่ๆนะ
อย่างเช่นบ้านใหม่
บ้านใหม่
เด็กใหม่
น่ะ
อ่า
รถใหม่
ผบ. ทบ.ฟังแล้วจะหัวแตก
ครับผมอ่ะอ้ำเอางี้แล้วกันก๊อฟนี่จำไม่ได้บอกรหัสบ้านอ้ำมา
เออ
อ้ำไม่บอกครับมันเป็นความลับแต่เดี๋ยวอ้ำจำได้แต่บัตรประชาชนตัวเอง
โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราใส่ไปตึ๊ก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 เนี่ยก็ใส่ของพี่แล้วกันนะตึ๊ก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 ปุ๊บคนมาคุณสุวชัยได้รับแล้ว
ครับ อ้าว คุณพี่ได้รับแล้วนี่
เรียบร้อย
นะครับ
อ่า
นะครับ
ครับ
ก็อันเนี้ยมันคำถามที่อยากจะถามมากเลย
ถามเลยครับ
ถ้าเกิดหายแหละครับ
อะไรหาย
ถ้าเกิดทำคูปอง
คือถ้าคูปองหาย
ทะเบียนบ้านหาย
หาย
คูปองหาย
คูปองหาย
คือรับมาแล้วแล้วหาย
เกิด รับมาแล้วแล้วหายแล้วต้องทำยังไงบ้าง
คูปองหายนะครับมันก็มีวิธีนะครับ
ครับ
คุณก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขานะครับก็ไปสอบถามเขาค่ะว่าคูปองหายทำอย่างไร
ก็จะมีในส่วน
เขาจะมี Facebook ด้วย
เป็นในการ support
อืม
เนี่ยก็เข้าไปที่ facebook.com onbtc นะ
ครับ
นะครับ
ฮะของกสทช.นะครับก็เข้าไปดูว่าเขามีวิธีการจัดการเกี่ยวกับพวกคูปองหายแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆของทาง
ฮะ กสทช.
กสทช.อยู่ในนั้นนะครับอยากรู้ก็ไปลอง
ครับ
search ดูเอา
จะ
ครับผม
นะครับผม
ได้อุ่นใจครับถึงทำหายก็ยังมีสิทธิ์
ครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยคูปองก็รีบแจกให้ครบแล้วล่ะนะครับเฟส2เดี๋ยวปีนี้ทั้งปีเลยโอ้โหสนุกสนานกัน
ครับ รอกันนิดเดียวนิดหนึ่ง
รอกันนิดเดียว
ครับ
เพราะว่า
นะครับ
แน่นอนครับอีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยก็จะมีการเริ่มคุยกันเรื่องของการเรียงลำดับหมายเลขช่องใหม่
ใช่ครับใช่
อ่า
ให้เหมือนกันทุกเครือหมายถึงของทุกบล็อกของผู้ให้บริการ
ทำให้
โอ้โห
ครับ
ความชัดเจนเรื่องการทำเขาเรียกการตลาด
ครับ
ฮะ
สื่อโฆษณาการลงทุนใน
ง่ายมากขึ้น
ปีนี้น่าจะชัดเจนมากขึ้น
ฮะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยว
แล้วไม่ ครับ
กดช่อง
ช่องนู่นจำไม่ได้
29 อ่ะทำไมที่นี่เป็นนี่นี่เป็นที่นั่นที่นั่นเป็นนี่
เราจำผิดไปหมดไง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ปีนี้ถ้าเกิดว่ายังไงซะอาจจะมีการประมูล
นะครับ
4G ก็ได้นะ
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวเราจะได้ใช้งานกันแล้ว
น่าสนใจมากเพราะว่า 4G นะครับ
ฮะ
ครับ
เราน่าจะทำให้ตลาด
ใช่ ครับ
IT คึกคัก
ก็อย่างเป็นที่ครั้งที่เราคุยไงเขาบอกว่า IDC เขาระบุว่าการใช้จ่ายทางด้าน IT จะเติบโตขึ้นอีกตั้ง 10.6%
ครับผม
อันนี้เนี่ยคือก็เรียกได้ว่ามันจะมีทั้งการใช้งานบน mobile อุปกรณ์พวกเนี้ยถามว่ามันก็อิงอยู่บนโครงข่าย
ครับ
network ที่เป็นทั้ง 3G และ 4G ใช่ไหม
ใช่ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันเราจะเห็นว่าแอปดูหนังก็มาแล้วถูกไหม
อืม ใช่
ครับ
สามารถดูหนังบนผ่านพวกอุปกรณ์แท็บเล็ตได้หมดนะครับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแท็บเล็ตนะครับหรือในตัวของเรื่องของการใช้แอปในการค้นหาข้อมูล
อืม ครับ
ฮะ
อืม
หรือแอปในการใช้เชิงพาณิชย์
ฮะ
ครับ
การใช้ในเชิงธุรกิจบัญชีต่างๆเอาอะไร
ออนไลน์ต่างๆใช่
อืม
นะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของเทรนด์ที่น่าจะสนใจมาก
ครับ ครับ
ใช่ครับ ครับผมก็วันนี้มาพบกันเป็นประจำทุกอาทิตย์ก็เรามาคุยกันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับ
มันยังปีใหม่อ
ยังปีใหม่อยู่
ยู่ปีใหม่อยู่เผอิญว่าผมว่าจะย้อนก่อนจะไปถึงปีใหม่เนี่ยเรามาคุยกันว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ
ฮะ
คำว่าแบรนด์
อืม
เนี่ย
อืม
ไม่ใช่สกอตนะ
ครับ
ไม่ใช่สกอต
ผมรู้ว่าพี่จะยิงมุกก่อน
โอ้โห ครับ
ครับ
แบรนด์อะไรบ้างที่แบบเขาตอนนี้จริงๆเขามีการจัดอันดับว่าแบรนด์ที่มีมูลค่านะมูลค่า
ของเมื่อปีที่แล้ว ครับ
อืมอืม
แบรนด์นะ ในปีมากที่สุดในโลก
ปีที่ผ่านมา
นะครับในปี 2014เนี่ยหรือ257เนี่ย
ครับ
ฮะ
แบรนด์ไหนบ้าง
ฮะ
ที่น่าสนใจมี 10อันดับในโลกเนี่ยนะครับ
อืม อืม มีไอทีด้วยไหม
มีเลยครับพี่
แบรนด์ไอทีอ่ะ
ครับ
นะครับก็10อันดับของโลกเนี่ยที่กำลังเราจะมาพูดเนี่ยต้องบอกว่าแบรนด์ไอทีเป็นแบรนด์อันดับหนึ่ง
อ่า อืม เอาจริงป่ะ
จริง
อ๋อเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ทีละแบรนด์ดีกว่านะ
ดีดีครับ
10 อันดับเลยเหรอ
ครับ 10อันดับก็คือมันจะมีไม่ใช่เป็นไอทีอย่างเดียวนะอันนี้คือหมายความว่ามูลค่าแบรนด์ความหมายคืออะไร
โอ้โห เออ
อ่า
ก็คือมูลค่าทางในส่วนของ
การตลาด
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 อย่างเช่นว่าสมมุติว่าอ่ะอย่างเช่นชื่อของนั้นน่ะมีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะเนาะ
นะครับ หุ้น นะครับ ในส่วนของตรงนี้มันทำให้เห็นว่า มูลค่าของสินค้าตัวนี้หรือการลงทุนเนี่ยมันน่าคุ้มค่า
ครับ
ฮะ
เพราะเขาพวกนี้ก็จะอยู่ในหุ้นไงตลาดหลักทรัพย์
อืม
ครับ
ก็คือหมายความว่าในเรื่องของการลงทุนในการ
ฮะ
อืม
เติบโตผลประกอบการกำไรรายได้
ครับ การต่างๆใช่
โอ้โห
อันนี้ต้องเรียกว่า
ครับ
ต้องน่าสนใจมาก
วันนี้เรามีถึง10อันดับ
ใช่ครับ
10ลำดับเลย
ฮะ
ขอเริ่มจากลำดับที่ 10
อันดับที่
ที่10ก่อนดีกว่าไล่ไปเรื่อยๆไงเราไล่ไปเรื่อยๆเห็น
ครับ อันดับที่ 10ได้แก่
เออ รู้สึกจะเป็นค่ายยานยนต์อะไรทุกอย่างหรือเปล่า
ใช่นะครับ
รถที่คนไทยชอบมากที่สุด
ที่ไหนครับ
Mercedes-Benz
โอ้โหอ้ำคุณไปหยิบมาจริงนะจากไหนเนี่ย
ครับ
สุดยอดเลยนะครับ Mercedes-Benz เลยนะ
ครับเป็นข้อมูลดีๆนะครับจากเว็บไซต์
อ่า
IT News4U
โอเค
ขอบคุณครับผมมูลค่าการตลาด
โอ้
34,000 ล้าน
อืม
เหรียญ
ล้านเหรียญนะไม่ใช่ล้านบาท
ครับผม
ครับ
รถที่พี่ก๊อฟใช้นะ Mercedes-Benz เนี่ย
ทุกวันอยู่เนี่ยแล้วใช่ครับ
ใช่ครับที่ผมติดหัวหน้าจากจักรยาน
ขึ้นเป็นโอ้โห
ครับ
คุณไปตบหัวของเบนซ์มาใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ครับ ก็เป็น
โอ้โห 34,000กว่าล้านเลยเหรอ
ครับเป็นค่ายแบรนด์ดังจากเยอรมนีครับผม
อืม Mercedes-Benz อะนะ
ใช่ครับ
โหวันนี้มี
ก็คือ
S Class บ้าง C Class บ้างอะไร
ฮะ
Class บ้างกันแล้วแต่หนู
ตอนต้องบอกว่าน่าสนใจนะ
ครับเขาไม่ได้ผลิตแค่รถเก๋งอย่างที่เราเห็นอย่างเดียวนะเขามีทั้งไม่ใช่ครับมีทั้งรถบัส
อืม เขาผลิตอะไรฮะรถไถ รถไถนา <laughs> พอแล้ว
รถบรรทุกอะไรต่างๆนะครับผม
ตกใจ ครับ
เมื่อกี้ยิงมุกอะไรกันตามไม่ทัน
รถไถ
เอารถ โอเคต่อมา แบรนด์ที่9ดีกว่า
ฮะ
แบรนด์ที่9เนี่ยเป็นแบรนด์อาหาร
อืม
ถ้าพูดถึงแบรนด์อาหารเนี่ย
ฮะ
บริษัทร้านค้าที่ทำอาหารพี่โป้คิดถึงบริษัทอะไร
แบรนด์อะไร
เจียงลูกชิ้นปลา
อ่าคนไทย
<laughs> อ๋อเหรอคนไทย
คนไทยต้องช่วยกันเชียร์
อร่อยอร่อยอร่อย
เจียงลูกชิ้นปลาไง
แบรนด์ระดับโลกสิ
ลำดับโลกเหรออะไรเนี่ย คิดไม่ออกอ่ะขอเป็นไอ้นี่แล้วกันนะ
ดีไม่ไก่ย่างไอ้ไก่ทอดหาดใหญ่ผมเคยใช้ไหม
KFC
KFC
KFC เปล่า
ยังไม่ใช่ครับ
แต่ยังไม่ติดครับ
อ๋อยังไม่ติดเหรอ
KFC ผู้อาจจะถือว่ามีอิทธิพลในบ้านเราแต่ยังไม่ใช่อัน10อันดับที่จะขึ้นมาอยู่ในระดับ
อืม อ่ะ
มูลค่าแบรนด์
โลก
อ๋อไม่รู้อ่ะเฉลยเลยแล้วกันแบรนด์อะไรเอ่ย
แมคโดนัลด์ครับ
โอ้โห
ในบ้านเราอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนอย่าง KFC อย่างที่
อืม
โอ้แต่ผมว่าบ้านเราก็หวือหวานะ
พี่ว่า แต่ของเขามีค่อนข้างทั่วโลกเลยครับ
เออแต่พี่ก็ชอบนะกินก็อร่อยดีนะ
ครับ
คือจริงๆบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนแรกที่กล้าบอกว่า Delivery 24 ชั่วโมง
อือหือ
อ่าใช่
อ่ะ อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่คนที่ลงทุนเนี่ย
ครับ
มันมีอันเดียวนะครับมันมีสองอย่างเลย ไม่กำไรก็ขาดทุนทันที
ครับ
ถูก
เพราะว่าคุณต้องจ้างพนักงาน24ชั่วโมงนะ
อืม
อ่า
เพื่อรองรับการบริการครั้งนี้
ใช่ใช่ใช่ ครับ
แต่ว่าเฟรนช์ฟรายอร่อยรู้อย่างเดียวตอนนี้
อ๋อฮะ
ครับ
ครับก็เป็นติดอันดับเลยนะมูลค่าเท่า
ฮะ
จริงๆ
ไหร่ไม่รู้
ก็
เขามีสาขาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ30,000กว่าใช่ไหม
30,000กว่าสาขาทั่วโลกครับใน 121ประเทศ
ทั่วโลกเลยใช่ไหมโอ้โห อือหือ
ก็แมคโดนัลด์นะครับมีมูลค่าการตลาดอยู่ที่42,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
โหเยอะ42,000 ล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
คุณพระไม่น่าเชื่อนะครับ
ต้องยอมรับว่าตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามูลค่าแบรนด์เพราะว่าอะไรเขามีความมุ่งมั่นในการตลาดจะ
ครับ
ใช่
เห็นว่าของเล่น
ครับ
อืม
ของ McDonald's
อืม
มีคนสะสมนะ
ชุด Happy Meal
ครับ
มีครับมี
อืม
ฮะผมก็เคยสะสมนะ
จริงป่ะ
นะ
จริงตอนที่
หน้าอย่างอ้ำจะสะสมแมคโดนัลด์เนี่ยเหรอ
เริ่มแบบว่าเราก็อยากจะหาอะไรสะสมอะสักอย่างหนึ่งก็
ฮะฮะ
Happy Meal ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ส่วนพี่สะสมอะไรเนี่ย
พี่สะสมพี่สะสม
แฮปปี้เลย
พี่สะสมความรักครับ
อือหือ
อื
เต็มหัวใจ
ม
โอ้โหหล่อหล่อจริงๆบอก
นะครับผม
พ่อ
โป้
รอรอ
คาสโนวา
อ่าไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเราสะสมความรักความอบอุ่นไง
ครับ
ผม
อ๋อ
อ่า
นี่
ครับ
โอเค
เมื่อก่อนสะสมการ์ตูนเซนเซย่า
เซนเซย่าเหรอครับ
กับดักบอลแซด
อุ๊ยผมจำไม่ได้ไม่ได้ยุคผมอืมนะเฮ้ยแล้วอันดับ8นี่เป็นอะไรครับ
อืม
มาจากโตโยต้าครับผม
อือหือมูลค่า
42,000 ล้านเหรียญ
โอ้โหเยอะนะเนี่ย
ครับ
โอ้เยอะกว่าเบนซ์อีกเหรอ
เยอะกว่าครับเพราะว่าครอบคลุมทั่วโลกจริง
โอ้โหแสดงว่าขายมันดีมากเลย แต่ต้องขอบอกผมก็ใช้โตโยต้านะครับผมรักโตโยต้าขับมาตั้งแต่10
ๆครับ
ปีแล้ว
ต้องบอกว่าเขาเป็นบริษัทที่ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นเลยนะ
ครับ
อ่า
เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะ
ครับ
อืม
แล้วอยู่ในจังหวัด
เฮ้ยมีเมืองโตโยต้าด้วยเหรอครับ
เป็นเมืองโตโยต้าเลยพี่
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ถ้าโดยภาพรวมของตรงนี้ก็เป็นอันดับ 3
อันดับ 3ของโลกครับ
อันดับ3ของโลกเลยนะ
อืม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 
ครับผม
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะสายการผลิตโตโยต้านี่ใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากนะ
ใหญ่มากถือเป็น
อืมฮึ
ผลิต
อย่างที่บอกเป็นเมืองเลย
ครับผม
8 ล้านคัน
8 ล้านคันเลยเหรอ
ต่อปีนะ
ต่อปีเลยเหรอ
ต่อปีครับ
ต่อปี
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่ว่าตอนนี้ปัญหาบ้านเราก็คือ
ครับ
ออกมาเยอะเหมือนกัน
ออกมาเยอะมาเยอะนะ
แคมเปญตอนนี้แคมเปญปีนี้ ยังไม่รู้จะเป็นยังไง
อ่าอ่า
นะครับ
ครับ
อ่ะมาดู อันดับ 7ดีกว่า
อันดับต่อไป
ลำดับต่อไปครับคือ
ซัมซุงครับ
โอ้โห
มูลค่าการตลาดอยู่ที่ 45,000 ล้านเหรียญ
โอ้โห
ซัมซุงเนี่ย
ซัมซุงนี่ครองตลาดเลยนะเนี่ย
ซัมซุง ค่าย ค่ายจากเกาหลี
อ๋อเหรอฮะอือหือ
เรานี่เองครับ
แบรนด์เขาเรียกแบรนด์โสมใช่ไหม
แบรนด์โสมครับพลัง
ทำไมต้องเป็นโสมไม่รู้นะ
ก็ที่นั่นโสมเกาหลีดังไง
อ๋อเหรอ
ครับ
โสมเกาหลีดัง
โสมจริงๆบ้านเรานี่คือเหมือนกับ
ครับ
ขิงไหม
ขีไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าก็มีลักษณะคล้ายๆ
ผมว่ามันหน้าตาคล้ายๆกันนะผมเป็นคนทำ
ครับผม
โอ้เขาเป็นผู้
อาหารผมมอง
เสียของอะ
ไม่แต่ก็คือโสมของเขาอ่ะก็คือมันมี
อ่า
เขาเรียกว่าจะมีในตัวยาที่ค่อนข้างเข้มข้นแต่บ้านเราอ่ะไม่อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง
ครับ อืม
ถึงขั้นกินโสมแต่กินขิงทุกวันก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
อ๋อโอเคคุยที่ซัมซุงดีกว่า
อ๋อเนี่ย อย่าลืมว่าเขาเป็นพ่อครัว
เออเออเป็นพ่อครัว
ครับ
อ่า
แล้วซัมซุงครับผม
เขาต้องยอมรับว่าซัมซุงเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขาเรียกพลิกฟื้นทำให้
ก็
อืม
ตลาดเรียกว่า
คึกคักเลยดีกว่า
คึกคักเลย
คึกคักเลย
ครับ
คือเดิมเนี่ยตลาดสมาร์ทโฟนเนี่ยในกลุ่มตระกูล
นะครับ อืม
Android เนี่ย
ฮะ
ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่
ครับ
อืม
พอซัมซุงมาลงตลาดนี้เขาทุ่มเต็มที่นะ
ลุยนะ เต็มที่เลย
ใช่
เต็มที่แล้วก็เรื่องว่าเดี๋ยวเราจะคุ้นแค่สมาร์ทโฟนถูกไหม
ครับผม
อ่า
แต่
ครับ
จริงๆเขามีเยอะ
จริงๆก็มี
เขามีเยอะนะ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช่
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อืม
ฮะ
ถ้าเราจะเห็นว่าฮาร์ดดิสก์
ครับ
ฮาร์ดดิสก์ก็จากซัมซุงก็มีเนาะ
ฮะ
ครับ
แรม memory นะ
โอ้มีครบหมดตู้เย็นเครื่องซักผ้ามีครบหมดเลยครับผมปรินเตอร์ก็มี
นะครับ หมดเลยนะครับถ้าพูดถึงซัมซุง
ฮะ
ปรินเตอร์ก็มีโอเค
นะครับเอาละไปอันดับต่อไปอันดับ6ดีกว่า
ครับเป็นไงบ้าง
เป็นค่าย General Electric ครับผมมูลค่าการตลาดอยู่ที่
อืมไม่ค่าย
45,000 ล้านเหรียญ
โอ้โหนี่ GE ใหญ่มากเหมือนกันนะ
ครับ GE General เป็นของอเมริกาใช่ครับ
เป็นของ สหรัฐ
เขาผลิตพวกหลอดไฟพวกอะไรพวกเนี้ยอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดอ่ะ
เมื่อ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นแบรนด์
ครับก็ ทุกอย่าง
ที่เรียกว่านานนะ
นานครับ
ครับ
เขาบอกว่ามีตำนานด้วยเนี่ย
มีตำนานก็ตำเยอะๆหน่อยมันจะได้นานๆจะได้ละเอียด
คือ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
บุคคลในตำนาน
อ๋อบุคคลนี้ใครอ่ะ
โทมัส
ครับ
จำได้ไหมโทมัสอะไร
เอดิสันผู้ผลิตหลอดไฟ
ผู้ผลิตอะไร
จริงป่ะ
คนแรกของโลก
จริง
เขาอยู่ที่นี่เหรอฮะ
เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง
ครับ
โอ้โห
อืม
ผมรู้จักโทมัสแฮกเกอร์
ก็ตั้งแต่1878อะพี่
อ๋ออือหือ
ครับ
อันนั้นปีพอดีปีเกิดพี่เลยป่ะ
โอ้โห
<laughs>
เป็นร้อยปีเลย ครับผมไม่ถึงฮะ
อ่า
ก็โหนี่คืออันดับ6เลยเหรอ45,000 ล้านเลยอะ
ใช่เพราะว่าจริงๆในคำ
ใช่ครับ
45,000 ล้านเลย
ว่า GE เนี่ยคนจะคุ้นหูมาก
General ใช่ครับ
ครับผม
อ่า
Electric
ต้องบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า
กรุงศรีจีอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่
จะโอ้จะยิงมุกก็เกรงใจอยู่
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่า
ฮะ
นะ
เดินเข้าไปใน
เอาละ
นี่
ห้างสินค้าใหญ่ๆก็มีอย่างที่เห็น
ที่ผ่านมานี่ไม่เห็นมีแบรนด์ที่เป็นพวกไอทีเลยเนี่ยมีแต่พวกฟาสต์ฟู้
นะเดี๋ยว
ซัมซุงมาแล้วเมื่อ
ดพวกอะไร
จะได้
กี้ไง
เออซัมซุง
ซัมซุงไงครับ
อ๋อเหรอ
ซัมซุงก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็ก
เดี๋ยวจะได้เห็นกันเข้มข้นเบียดกัน
อ๋อแต่ตอนนั้นมันอาจจะ
อ่า
แล้วนี่อันดับที่ไหนครับ
อันดับห้า
ครับ
อันดับ5อันดับ5อันดับ6 กำลังครึ่ง
อันดับ 6ไปแล้ว
กำลังขึ้นมา
ทางแล้ว มาดูอันดับ5 ดีกว่า
ต่อไปห้าครับ
อันดับ 5 แล้วอ่ะ
อันดับ5เป็นแบรนด์อะไรครับ
Microsoft ครับผมมูลค่าการตลาด61,000
โอ้โห
ล้าน
ล้าน
เหรียญ
61,000 ล้านเหรียญเลยนะฮะ
ครับ
เรียกว่านี่แหละครับบิลเกต
อือหือ
คนที่รวย
นี่แหละครับ
นะมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก
ติดอันดับมาตลอดเลยว่า
อ่า
อ่า
งั้นเถอะ
ก็มีตอนนี้เบียดลงเบียดขึ้นซะงั้นแต่ว่าตัวมูลค่าแบรนด์นี้อันดับ5ของโลกเลยนะ
สลับกันอ่ะอืม อือหือผมชอบนะเพราะว่า
อืม ฮะผมว่าวิสัยทัศน์ใช่ไหม
วิสัยทัศน์กว้างไกลแล้วก็หลังจากที่ท่านได้แบบว่า ลงมาจากตำแหน่งนะบางทีก็ให้
อืม
CEO ตอนนี้คนที่3แล้ว
อืม
CEO ของ Microsoft คนที่3แล้วคุณสัตยาแต่ว่าบิลเกตเองก็อยู่เบื้องหลังไปเป็นพวกทางด้านของที่ปรึกษา
อืม อืม
นะครับแล้วเขาก็ไปเปิดพวกมูลนิธิโอ้โหนี่ช่วยเหลือสังคมก็ยอมรับเขาเลยอ่ะ
แต่ว่า ปีนี้ต้องสังเกตเขาดีนะเขาเพิ่ง
ฮะ
ลุกตลาดสมาร์ทโฟน
สมาร์ทโฟน
อ่า
เป็นปีที่
Microsoft Lumia
ครับผม
ต้องดูว่าปี 2015 เนี่ย
ฮะ
อืม
นะครับปีนี้เขาจะอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
แต่ปีที่ผ่านมาเขาอยู่อันดับ5
โอเค
ฮะ
ปีอันดับ 4 ดีกว่าเห็นไหมมีเรื่องของ
อันดับสี่ อ๋อมีไอทีเข้ามาละ
เริ่มไอทีเข้ามาแล้ว
เริ่มเข้ามาละ
อันดับ 4 ดีกว่าเป็นอะไรของบริษัทอะไร
อ่า IBM
อือหือ
มูลค่าการตลาด 72,000 ล้านเหรียญ
โอ้โห IBM นี่ผมค่อนข้างพูดตรงๆแปลกใจ
อือฮึ
ครับ
นะผมไม่คิดว่าเขาจะสามารถที่จะมาติดอันดับเออคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาแบบแผ่วไปต้องบอกอย่างนี้เลย
พังงาดขึ้นมา อืม
คือเป็นบริษัทไอทีอันดับเขาเรียกระดับโลก
จากรายแรกๆของโลกด้วย
ครับ
ระดับแรกๆของโลกแล้วก็มี
ครับ
อืม
หลายคนที่มาจากสายการผลิตจาก IBM มาก่อน
ใช่ ครับ
อืม
แล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า IBM เนี่ยเป็นผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ระดับโลก
ฮะใช่
อืม
แต่มีข่าวอันนึงที่เปลี่ยนโลกเลยนะเขาขายเขาเรียกว่าธุรกิจในเชิงฮาร์ดแวร์
ฮะ
client
ครับ
ไปให้บริษัทอะไรครับ
ถูกต้อง Lenovo อ่าครับผม
ซึ่ง ทุกคนตกตะลึงมาก
ตกตะลึงตึงโป๊ะเลย
นั่นน่ะสิ
ว่าเขาขายแล้วทำยังไงต่อเขาจะมุ่งตลาดไปทางไหน
อืม อืมตอนนี้ก็ไปโฟกัสพวกที่เป็นพวก Enterprise มากขึ้น
ครับ
นะ
แล้วที่สำคัญเขาได้อันดับ4ของโลก
อืมแบรนด์เขานะก็คือมูลค่า
แสดงว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วก็มองมาถูกทางจับกลุ่มเป้าหมายที่ตัวเองถนัด
อืม ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะครับมาดูอันดับ3ดีกว่า
โอ้โหอันดับ3
ครับ
ได้แก
ใช่
่
โคคาโคล่า
โอ้อร่อยสุกี้
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
โค้กครับโค้ก
อ๋อโค้กเหรอ
ที่คนไทยเรียกกันว่าโค้ก
เอ้าก็มัน
พี่เล่นมุกก่อนผมจะชิงอยู่แล้วเนี่ย
บริษัทโคคาโคล่า
คุ้นๆอ่ะอร่อยอ่ะอ๋อโค้กเนี่ยเหรอ
อ่า
อันนั้นโคคาครับ
อืมโคคาโคคาสุกี้คนละอัน
อืม
ใช่ฮะ
อืม
อันดับ3เลยเหรอ
ใช่ครับ
เออ
มูลค่าแบรนด์เท่าไหร่เนี่ย
มูลค่าแบรนด์ถึง81,000 ล้านเหรียญ
อื้อหือ
80,000 กว่าล้านพี่โป้
ใช่เป็น
ผมขอไปเป็นลูกชายคนเล็กเขาได้ไหม
โอ้โห
เจ้าพ่อเครื่องดื่ม
อ๋อจริงๆเขาก็มีคงมีแบรนด์อย่างอื่นด้วยนะน้ำดื่มต่างๆอะไรพวกเนี้ยเครื่อง
ครับ
อืม
ดื่มเต็มไปหมด
ถ้าเราเคยดูโฆษณาของโคลาโคล่า
ครับ
นะครับก็จะมีโฆษณาไอเดียหลายอย่างมาก
ใช่เจ๋งหลายๆตัว
เออที่วันนั้นก๊อฟเคยเอาไปเปิดในรายการในพวกแบบอุปกรณ์นะ
ครับ
ใช่แล้วก็
พูดแจ๋วมากเลย
แบบว่าขวดเหลือๆไม่ต้องไปเอาไป
ครับ อืม
รีไซเคิลคุณเอามา reuse ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆได้
อืมก็ได้ก็ได้ใช่
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งเนี้ยทำให้เราเห็นภาพว่าเฮ้ยแบรนด์น้ำดื่มเนี่ย
ครับ
ก็เป็นอันดับโลกเลยนะ
ครับ
ใช่ใช่
ถ้าเราใส่ใจพัฒนาแล้ว
ใส่ใจ
อืม
คนจะติดภาพ
อืม
ใช่
อ่าฮะ
หืมครับ
อันดับ2
อันดับสอง เอาละเอาละเอาละ
ได้แก่ได้แก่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 
ดึงดึง
คือ
Google ครับผม
โอ้โหยอมรับเลยอันเนี้ย
Google ทุกวันนี้
ขอบอกเลย ครับ
แทบจะเข้าไปอยู่ใน ทุกนาที
สายเลือดของเราแล้วตอนเนี้ยนะฮะ
อืม
ครับ
คือทุกอนูแล้ว
ทุกอนูแล้ว
ใช่
มูลค่าแบรนด์เท่าไหร่
มูลค่าการตลาด107,000 ล้านเหรียญ
แสน
100,000 ล้าน
โอ้โห
ล้านเหรียญด้วย
อ่า
ครับ
มูลค่านี้เท่ากับ
โอ้โห
งบประมาณของประเทศเลยนะเนี่ย
ครับผมมากกว่าด้วย
อ่า มากกว่าด้วย
อืม โอ้โห
เพราะของเรารู้สึกจะใช่
นะครับเพราะล้านเหรียญไงล้านเหรียญด้วยนะฮะโอ้โหแสนล้านทำ
โอ้โห
ครับ
ไปเล่นไป
ก็ต้องยอมรับนะเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ใช่
ใช่ใช่
จากอะไรครับจำได้ไหมครับอ้ำ
จำได้
อ้ำเคยมาบอกเราว่า
ผู้พัฒนาโปรแกรมในห้องสมุด
โอ้โหดูดิ
วันนี้เขาบริษัทเขาโตจน เรียกว่าเป็น
ครับ
มหาอำนาจของโลก
ระดับโลก
ก็คุณอ้อที่ผมรู้จักนะครับที่เป็น Google ประเทศไทย
อ๋อตกใจ
นะก็เพิ่งแต่งงานไป
ครับ
นึกว่าคุณอ้อเนี่ยเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่เขา
ผู้พัฒนา
ทำงานอยู่ที่นี่คุณอ้อเขาเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดแล้วก็
ครับ
marketing ต่างๆเนี่ยประเทศไทยโอ้โหสุดยอดเลย
ไอเดียวิสัยทัศน์
ไอเดียวิสัยทัศน์งานแต่งงานเขานี่ยังล้ำยุคเลยเอาอย่างนี้ดี
โอ้โห
เหรอ
กว่า ลองไป search ดูแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับเอาล่ะมาดูแบรนด์ที่หนึ่ง
ครับ เออ
อ่า
มูลค่าที่หนึ่ง
ผมขอเดาเลย
คิดว่า อ่ะพี่โปเดา
แบรนด์ที่หนึ่งเป็นขอเป็นเป๊ปซี่ไหม
โอ้
ใช่เปล่าไม่รู้นะ
ไอทีไอทีไอที
ไอทีไอทีขอเป็น
ให้ทีหนึ่ง
ให้อีกทีนึงนะ ขอเป็นบริษัท Facebook
อ่ะพอละ
อ่ะพอ
เป็นแบรนด์ที่
ครับ
พี่ก็ใช้อยู่
จริงป่ะ
อ่า
อ่ะ
อ่า
พูดได้เลยว่าทุกคนก็ใช้
Apple
Apple
มา
Apple ครับ
อืม
Apple
ผมใส่เขาตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะ
พี่ อ่าใช่ โอ้โห
ไม่ใช่ละ
ชิงมุกก่อนเลย
ยิงมุกอะไร
บริษัท
ไม่ใช่กางเกงใน Apple
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ
ครับบริษัท Apple
ฮะ
ของสตีฟจ็อบส์เนี่ยแหละครับมูลค่าถึง118,000 ล้านเหรียญ
โอ้โห
มากกว่า Google 11,000 ล้านนะ
มากกว่า Google อีกเหรอ กูเยอะมากนะ
ใช่
ครับ
อือหือ
ซึ่ง แบรนด์นี้เป็นแมวเก้าชีวิตนะ
อืม
ทำไมฮะ
ก็เกือบจะบริษัทเกือบจะถูกฟ้องนะเกือบจะ
ใช่
อืม
มีปัญหาในด้านการเงินมาก
ครับ
ครับ
อืม
จน ต้องอย่างที่เราดูชีวประวัติของสตีฟจ็อบส์ก็กลับ
ใช่
ครับ
ต้องโดนออกจากบริษัทของตัว
มา
อ๋อ
เอง
อืม
จนได้ขึ้นชื่อเป็นศาสดาของไอที
นะครับ
ครับผม
ไปแล้ว
จริงๆผมมองว่าการนำเสนอวิสัยทัศน์และเทคโนโลยี
ฮะ
ครับ
มันสร้างเขาเรียกว่า
อืม
ไอเดียสร้าง
มูลค่าได้
คุณค่าให้เขา
ครับผม
จริงๆยอมรับอย่างหนึ่งว่ามูลค่า
ครับ
อ่า
แต่วันนี้ ปีนี้เราไม่มั่นใจละ
ครับ อืม
ผมก็ไม่ส่วนหนึ่งผมชอบนะ Apple เนี่ยผมใช้ทุกอย่าง
ครับผม
นะเสื้อ แท็บเล็ต
อือ
ฮะ
กางเกงในก็ใส่เหมือนกัน
หือ กางเกง
นะ
โชว์ให้ดูหน่อย
<laughs>
โชว์ไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ
สิ อ่า
Google เองเนี่ย
ครับ
ก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าเขาพัฒนาสินค้าเนี่ย
ครับ
มา เทียบจะว่าเทียบเคียงเลย
อื้อฮือ
ครับ
คือต้องมองว่าเมื่อก่อนเราพูดถึง Google เนี่ยเราพูดถึงแค่ซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์
วันนี้ก็จะออกโทรศัพท์
อืม
Nexus
อื้อฮือ
Nexus
ออกมาในท้องตลาด
ขับดีนะ Nexus เนี่ย
ไม่ใช่นั่นมัน Lexus ครับ
ขับดีอ๋อเหรอฮะ
หมายถึงมือถือ Nexus Phone
อ๋อโอเคโอ เค
Nexus Phone นะครับ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของ Apple เองเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาก็มารุกตลาดใน commercial เหมือนกัน
อืม
อา
ตอนนี้ปีนี้ น่าสนใจทุกตัวเลยเกี่ยวกับ IT
สุดยอดเลย ครับผมก็เอาละครับในช่วงเบรกแรกเนี่ยเราไปดูแบรนด์ต่างๆมาทั้ง10แบรนด์ที่เป็น
ครับ
มูลค่าระดับโลกเลย
ฮะ
นะครับก็
ของปีที่ผ่านมาใช่
ใช่เดี๋ยวในเบรกที่2เราจะกลับเข้ามานะครับไปพบกับเรื่องราวดีๆในรายการเสียงจากสายลม
ฮะ
Special แห่งนี้นะครับพักสักครู่เดียวแล้วกลับเข้ามาในช่วงเบรกที่2ครับ